ทำจำนวนบุษราคัมด่างเหลืองนะครับ ต้นนี้คุณลูกค้ารับไปแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่เลจะมาแยกแล้วก็ชำน้ำเพื่อที่จะให้รากงอก พอรากงอกปุ๊บก็จะลงเครื่องปลูก แล้วก็ทำการส่งให้คุณลูกค้า ซึ่งคาดว่าณตอนนั้นเนี่ยใบอาจจะเพิ่มจำนวนมาอีกสัก 2-3 ใบนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันวิธีการนี่ฮะแซะหน่อออกจากต้นต่อ ก่อนอื่นก็ไม่มีอะไรยุ่งยากครับ แค่หาร่องรอยหรือตำแหน่งเหมาะๆที่เราจะทำการแซะนะก็นี่ฮะที่โคนต้น อาจจะไม่มีรากติดนะครับ แล้วก็ชำน้ำไม่เกิน 10-15 วัน เดี๋ยวรากก็จะงอก หลังจากนั้นเราค่อยลงเครื่องปลูก ส่วนอุปกรณ์ที่เตรียมไว้ก็ไม่มีอะไรมากครับนี่ฮะคือภาชนะที่เอาไว้ชำน้ำก็ควรจะเป็นแก้วนะฮะแล้วก็ใส่น้ำยาเร่งรากหรือไม่ใส่ก็ได้นะ แต่อันนี้คือพี่เลคัดน้ำฝนไว้เลยนะครับลองน้ำฝนเอาไว้ใช้สำหรับชำตัวต่อไปก็คือมีดนี่นะครับทำความสะอาดฉีดพ่นแอลกอฮอล์แล้วก็ใช้บริเวณปลายแหลมตรงนี้แหละครับ ไปแซะหน่อออกมาโอ้โห เรียบร้อยครับ รวดเร็วทันใจมากเลย นี่ครับโฟกัสกล้องดีๆเรียบร้อย ไม่ต้องใช้ปูนแดงป้ายนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปชำน้ำเท่านี้เอง แล้วก็เดี๋ยวยังไงพี่เลก็จะมาอัปเดตแล้วก็รายงานให้เพื่อนๆดู รวมถึงเจ้าของไม้นี้ด้วยนะครับจากสภาพการดูแล้วแก้วไม่น่าจะ work ครับ เนื่องจากลึกจนเกินไปนี่ฮะพี่เลก็เลยต้องใช้แก้วกาแฟเล็กๆนะครับ เพื่อที่จะประคองก้านของบุษราคัมด้วย แล้วก็ตำแหน่งตกของลำต้น บรรจบกับน้ำกำลังดีเลยนะครับกำลังดีเลยเนี่ยก็รอแค่รากงอกมาเท่านั้นเองกล้องไม่ค่อยโฟกัสนะครับ ระดับน้ำก็เอาแค่ท่วมนะครับ <laughs> เนื่องจากไม่ใช่แก้วใสเนาะเราก็จะไม่เห็นเอาแค่ท่วมโคนต้นมาพอดีพอดีนะครับกะเอานะครับกะเอาโอเคนะครับ วันนี้เทคนิคในการชำไม้ตระกูลเสน่ห์จันทร์หรือบุษราคัมนะครับเอามาให้เพื่อนๆดู เพื่อนๆอยากแนะนำหรือคอมเมนต์คิดเห็นยังไงก็เชิญได้เลยนะครับบ๊ายบาย